โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม PARADISE นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครไคโดแห่งร้อยอสูรนะครับ ตัวนี้ผมก็เพิ่งสุ่มมาได้ใหม่ๆจากกาชาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ skill ตัวละครกันก่อน ไคโดเนี้ยผมได้มาตัวหนึ่งนะครับ ได้มาเวลหกสิบ ตัวนี้ก็จะเป็นสายหมัดสีเขียวนะครับ และก็ skill ที่หนึ่งคือแปดไออัศนีแปดทิศนะครับ skill นี้เลเวลห้า พลังโจมตีอยู่ที่แปดร้อยสี่สิบเก้าแล้วก็ cooldown สามสิบเจ็ดวินาทีนะครับ แล้วก็ skill ที่สองเมาแล้วโมโห skill นี้เลเวลห้า ขั้นที่หนึ่งอัตรา การเกิด ฉันไม่ได้เมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออะไรเนี่ย แล้วก็ ระยะเวลาของผลฉันไม่ได้เมาอยู่ที่ ยี่สิบวินาที และพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังเพิ่มขึ้น ไอ้พลังป้องกันเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลาของผลอยู่ที่ ยี่สิบ วินาที แล้วก็ skill นี้ cooldown อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ วินาทีนะครับ ก็เป็นตัวที่แบบว่า ถ้ากด skill สองแล้ว ไอ้ตามด้วย skill หนึ่งนี่คือมันจะแรงมากเลยครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น ตัวเอ่อเก่าแล้วครับ เขาน่าจะมีคนรีวิวไปเยอะแล้ว แต่ผมเพิ่งได้มาไง แล้วก็อยากมาลองเล่นดูเนี่ย ส่วนเหรียญที่ผม อ่า แนะนำก็ให้เป็นตัวนี้มันเล่นได้ทั้งสองแบบนะครับ คือจะเน้นแบบเลือดเลยก็ได้ฮะ เล่นแบบเน้นถึกๆเลยก็ได้ แล้วก็หรือว่าจะเน้นแบบ โจมตีล้วนเลยก็ได้นะครับ ก็จะ damage แบบแรงจัดอะ ตี ตีสองสามทีก็ตายแล้ว ไป งั้นเราไปรีวิวกันเลย โอเคฮะ ด่านแรกเราก็อยู่ที่มารินฟอร์ดนะครับ ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ สำหรับที่ผมห่างหายไปนานนะครับ ก็มีปัจจัยหลายๆอย่าง เอ ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ คือ แบบงานมาเต็มอะครับ ทุกคน แล้วก็แบบ ไม่ได้มีเวลาทำคลิปเวลาตัดคลิปด้วยนะครับ มา แล้วก็ผลตอบรับมันยังไม่ค่อยดีด้วยไง แล้วก็อ่า ช่องผมคลิปผมสองคลิปละมันโดน ไอ้ลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยแหละ มา มากินเหล้าไปก่อน ปึ๊บ แล้วก็ อัศนีแปดทิศเข้าไปฮะ แตกหนึ่งตัว มา เอ้ย เอ้า ไม่ตายเหรอ เอ้ย ตายอยู่ อุ้ย อุ้ย อ่า แตกหนึ่ง อ่ะ หัว หัว อื้อหือข้อเสียของไคโดตอนมัน อ่าใช้ skill สองแล้วเนี่ยคือมันจะไอ dash ไม่ได้นะครับ คือ skill หลบมันจะอ่าถูกบล็อกไว้นะ เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ยึดดิยึดดิยึดดิ เออสวยโหเกือบแพ้ อะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย ยึดก่อนยึดก่อนโอเค แนะนำว่าก่อนเข้า fight เนี่ยเราควรใช้ skill สองก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งมันจะแรงนะ ไอ้หัวเนี่ยเนี่ยในอนิเมะก็เราจะมาหัวกับตันคิดนะเดี๋ยวมา ดื่มเหล้าสาเกไปปึ๊บ แล้วก็อัศนี ปะแปดทีล่วงคิดล่วง เฮ้ยเฮ้ยแชงแชงร่างนี้นายยังไม่โหดนะโอ้โหแต่มันหลบได้ ตัวไคโดก็จะเสียเปรียบด้วยนะครับเพราะว่าตัวมันใหญ่เนาะโอ้ยกระตุกกระตุก ดูดิ ตัวโคตรใหญ่อ่ะ มัน บังไอ้ตรงนี้หมดเลย หัวหัวตัวนี้เมนไป แดบออกมาก่อน แล้วก็อัศนีแปดทิศเอาล่วง นี่ ทำอย่างนี้อ่ะสวย ยึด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  โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มความเร็วหน่อยดิ รอ อุ้ยเคาน์เตอร์ช็อคเก็บแล้ว อือหือ ไม่ได้แล้วทุกคนผมต้องหยิบอ่าขออนุญาตหยิบรอมานะมาแก้เกมก่อนไม่งั้นแพ้แน่ มาขโมยหัวใจไป ได้อยู่ได้อยู่ โอเคสวย สิบวิทันไหมวะ น่าจะทันอยู่แต่ว่าชนะไหมเนี่ย อ๋อแพ้จนได้ โอเคห้าด่านที่สองเราก็อยู่ในด่านวาโนะคุนิเลยครับอ๋อเป็นด่านเจ้าถิ่นของไคโดเลย น่าจะชนะอยู่มั้ง <laughs> ไม่ได้เล่นนานประมาณเดือนกว่าเนี่ยแบบ ฝีมือตกมากเลยทุกคน โอเคมาเดี๋ยวเราไปตรงกลางก่อนปึ๊บ มีตัวไอ้เอสมา แล้วลืมสาเก้ไปก่อนปึ๊บ เดี๋ยวให้ให้เขา ให้เขาล้มเสร็จก่อน เสร็จแล้วก็อสินบาทแปดทิศเข้าไป เฮ้ยเขาหลบได้ ไม่เป็นไรนะเวลา ถึกอยู่แล้วเนี่ยดู มีทั้งบัฟอ่าป้องกันแล้วก็บัฟโจมตี หวด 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 หวดล่วง เฮ้ย วาโป วาโป เฮ้ย เลลี่ เลลี่เจ้าเหรอ อัศนีบาทแปดทิศไป เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย ไม่โดนเลลี่เหรอ ไอไอตัวนี้ก็จังเลยเนาะ อุ้ย อะไรเนี่ย นี่ อือหือ ตัว มันจะฆ่าผมได้เดี๋ยวนี้ทุกคนเอ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย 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 ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวดื่มสาเกก่อน หัวไป ไม่โดน อะไรเนี่ย สวยสวย หัว หัว ล่วง หัว ล่วง นี่อ่ะ เนี่ย เป็นไง ถ้ามันกิน อ่า เราสาเกไปเนี่ย ยังไงเราหวดแบบ ต้องมีตัวตายอ่ะ คือมันบวกพลังโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน แล้วก็พลังป้องกันด้วย ถ้าใส่เหรียญดีๆ แล้วก็เวลร้อยเนี่ย ผม โอ้โห การันตีเลยว่าตัวนี้คือสุดอะ โอ้โห ธง ธงกลางเยอะว่ะ มามามา อ่านสนีบาทแปดทิศไปสามพันเก้า ฮัลโหลลุงเลลี่ จิ๊บ อ่ะลอง อ่ะลอง จะเล่นเหรอ เลลี่ว่ะ เฮ้ย perfect dot ได้ สวนคืน เฮ้ย เฮ้ย เราเด้งเลือดแล้วนะ เอ้ย แล้วลืมบอกไปว่า อ่า skill ติดตัวเราคือ อันนี้นะ มันมี skill ที่แบบว่าฟื้นฟูเลือดด้วย อ่า ยังไม่ทันไรตายแล้ว เอารอมาก่อน ได้ไหมเนี่ย สวย ยังได้เลลี่อยู่ เฮ้ยเฮ้ยทันไหมเนี่ย อย่าบอกนะว่าชนะได้เพราะรอเนี่ย ไม่ได้ชนะได้เพราะไคโดนะเนี่ย โอเค โอเคฮะ ตาสุดท้ายเราก็อยู่ในด่านมารินฟอร์ดนะครับ มา กระเดิบมาก่อนหนึ่งที ว่าไงเดี๋ยวเราไปยึดธงกลางก่อนเลยนะ กัปตันคุโระ โอ้โห น่าจะบอทนะเนี่ย เอ้ย กระตุกกระตุก เฮ้ย มันจะรอปิดชีพทุกคน อ่า งั้นเรากินเหล้ารอเลย ปึ๊บ กินแล้วก็ หวดไปหนึ่งที โอ้โห ลูฟี่สองปีตายไปฮะ มา สเน็กแมน สเน็กแมนก็แตกไป เอ้ย หัวเค้ก หัวเค้ก ซันจิหัวเค้ก มาดิ มาดิ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาก็หวด ลุกขึ้นมา อุ๊ย มันเดียวเบิลจับใส่วะ ไม่ได้กินเราหรอก ไม่ได้กินเราหรอก นาย ไม่ได้กินเราหรอก เฮ้ย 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 หนวดขาวร่างใหม่มาวะ อยากประเดิมอยู่เหมือนกันวะ เนี่ย ตัวตัวโกงเก่ากับตัวโกงใหม่เนี่ยมา มาเออออกออกมาต่อสู้หนึ่งหนึ่งกันเลยเนี่ย นี่เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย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 ไม่โดนนะไม่โดนนะ อัตนิบาตแปดทิศไป มาดิเฮ้ยให้เขาเกือบตายนะ ฟันหลอกล่อฮะโอเคฟันหลอกล่อแล้วก็ปาดไป เอ้า เอ้าตายแล้วเหรอ งงนะงงนะอันนี้ยังไม่ได้เป็นมังกรนะ <laughs> ผมว่ามัน เขาเขาน่าจะทำอ่าไคโด ร่างมังกรมาเนาะน่าจะดีอะ แต่ว่า ตัวมันน่าจะใหญ่เกินไปอะผมว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยซันจิซันจิมันจะเรียกว่าจำใส่ เอ้ยเอ้ย ธงใครธงมันเพื่อนอย่ามายึดอย่ามายึด อุ้ยโอ้โห เฮ้ยมันแรงจังวะ นี่ เอ้ยโอเคมันตีผมไม่เข้าแล้ว อัศนีบาทแปดทีไปโอ้โห <laughs> อะไรกันครับเนี่ยดอกเดียวจอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าให้มันพลิกเพื่อนๆเฮ้ยสเน็กแมนมันจะไปยึดธงอะเฮ้ย โอ้โห โอ้โหแล้วมันยึดได้ด้วยนะ อือหืออือหือ โอ้โห เราเด้งเลือดแล้ว อัศนีบาทแปดทิศ โอ้โห ขออนุญาตใช้รอนะครับเพราะว่ามันไม่ทันจริงๆดีแล้วที่ผมเอารอมาแก้เกมเนี่ย ไม่งั้นไม่ได้เลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทันอยู่ทันอยู่ สวย โอเคชนะน่าจะชนะนะ สวย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวไคโดแห่งร้อยอสูรนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ และก็ใครที่อยากจะให้ผมรีวิวตัวอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ ใต้ล่างเลยนะครับ เออ แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับขออภัยอย่างยิ่งเลยครับที่หายไปนาน เป็นเดือนนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนดูนะ ก็เอ่อ มันไม่ค่อยมีเวลานะครับแล้วก็ไม่มีกำลังใจ อ่า จากคนดูด้วยนะครับคือแบบ ผู้ติดตามก็น้อยยอดวิวก็ไม่ขึ้นแล้วก็ สองคลิปล่าสุดก็โดนลิขสิทธิ์เพราะ ผมน่าจะใส่เพลง One Piece หรือเปล่า เดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปต่อๆไปเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้ใส่แล้วนะครับเผื่อมันโดนลิขสิทธิ์อ่ะมัน นั่นแหละโดนบล็อกคลิปอ่ะ ยังไงก็ตาม ถ้าผม ขอแค่ผมมีกำลังใจในการทำคลิปผมสัญญาเลยว่า ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ถ้ามีกำลังใจจากทุกคน ผมจะพยายามกลับมาทำคลิป ให้แบบ อ่ามากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย แล้วเจอกัน